นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 นะปลดหนี้ โมปลดหนี้ พุทธปลดหนี้ ถาปลดหนี้ ยะปลดหนี้ มีศีลมีทรัพย์ ด้วยนะโม โพธิสัตโต อาคันติมายะ อิติภควา ยะถาพุทโมนะ นะปลดหนี้ โมปลดหนี้ พุทธปลดหนี้ ถาปลดหนี้ ยะปลดหนี้ มีศีลมีทรัพย์ ด้วยนะโม โพธิสัตโต อาคันติมายะ อิติภควา ยะถาพุทโมนะ นะปลดหนี้ โมปลดหนี้ พุทธปลดหนี้ ถาปลดหนี้ ยะปลดหนี้ มีศีลมีทรัพย์ ด้วยนะโม โพธิสัตโต อาคันติมายะ อิติภควา ยะถาพุทโมนะ นะปลดหนี้ โมปลดหนี้ พุทธปลดหนี้ ถาปลดหนี้ ยะปลดหนี้ มีศีลมีทรัพย์ ด้วยนะโม โพธิสัตโต อาคันติมายะ อิติภควา ยะถาพุทโมนะ นะปลดหนี้ โมปลดหนี้ พุทธปลดหนี้ ถาปลดหนี้ ยะปลดหนี้ มีศีลมีทรัพย์ ด้วยนะโม โพธิสัตโต อาคันติมายะ อิติภควา ยะถาพุทโมนะ นะปลดหนี้ โมปลดหนี้ พุทธปลดหนี้ ถาปลดหนี้ ยะปลดหนี้ มีศีลมีทรัพย์ ด้วยนะโม โพธิสัตโต อาคันติมายะ อิติภควา ยะถาพุทโมนะ นะปลดหนี้ โมปลดหนี้ พุทธปลดหนี้ ถาปลดหนี้ ยะปลดหนี้ มีศีลมีทรัพย์ ด้วยนะโม โพธิสัตโต อาคันติมายะ อิติภควา ยะถาพุทโมนะ นะปลดหนี้ โมปลดหนี้ พุทธปลดหนี้ ถาปลดหนี้ ยะปลดหนี้ มีศีลมีทรัพย์ ด้วยนะโม โพธิสัตโต อาคันติมายะ อิติภควา ยะถาพุทโมนะ นะปลดหนี้ โมปลดหนี้ พุทธปลดหนี้ ถาปลดหนี้ ยะปลดหนี้ มีศีลมีทรัพย์ ด้วยนะโม โพธิสัตโต อาคันติมายะ อิติภควา ยะถาพุทโมนะ